สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโฟ KRsmartCar ครับ วันนี้ก็เราจะมีรถเป็นกระบะแคปตัวเตี้ยนะครับผมมาจัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ เอ็น ที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมาในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สี่แสนกับอีก เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับและพิเศษไปมากกว่านั้นนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ครับลดส่วนลดเลยทันที สองหมื่น บาทครับเหลือเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับซื้อเงินสดไม่บวกแวตเพิ่มซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าคันนี้จะคุ้มค่าราคาขนาดไหน เดี๋ยวมาชมกันได้เลยครับสำหรับคันนี้นะก็คือรอป้ายทะเบียนอยู่ แต่ว่ารถมีการโอนย้ายแล้วเรียบร้อยนะครับด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นชุดกระจังหน้าโครเมียมโดยรอบใหญ่ๆแบบนี้นะครับข้างในก็จะเป็นสีดำเงาครับผมไฟตา แบบฮาโลเจนนะครับให้ความสว่างดีเยี่ยมอ่าเพราะว่ายิ่งรุ่นใหม่ๆเนี่ยไฟเขายิ่งทำมาสว่างนะครับ ลองเปรียบเทียบ สภาพรถแล้วก็ราคากับ ที่เราให้ไปนะครับว่าคุ้มค่าขนาดไหนนี่ครับเครื่องยนต์ เครื่องยนต์นี่คือเดิมๆเลยนะมีแค่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาเปลี่ยนท่อมาอย่างเดียวนะครับเป็นท่อเลส อ่าแต่เดี๋ยวจะไปออกตรงไหนไปลงตรงไหนเดี๋ยวพามุดไปดูนะครับระบบเบรก เอ บี เอส มีให้นะครับผมน็อต แก้มน็อตฝาจุดต่างๆนะครับโอเคเลยด้านนี้ ระบบ อี จี อาร์ อยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ปิดไม่ได้อุดแต่อย่างใดนี่ครับ ดูให้แล้วเรียบร้อยนะ รถ
ปี
ปียี่สิบเอ็ดนี่
นี่ต่อปีมาแล้วด้วย
ใช่ครับก็รถก็คือมีรับประกันโครงสร้างนะครับต้องไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่น้ำท่วมอย่างแน่นอนตัวถังต้องปลอดภัยแชสซีต้องปลอดภัยไม่ตัดต่อเครื่องยนต์เกียร์กล้อง อี ซี ยู ครับเราก็มีรับประกันให้นะครับอ่ะนี่ครับล้อแม็กขาดไม่ได้เลยจัดให้แล้วชุดหนึ่งนะครับผมเป็นล้อแม็ก ที อี สามเจ็ดนะครับยาง สองห้าห้า ห้าสิบ เป็นล้อขอบสิบแปดแม็กใหม่ยางใหม่ใช้กันยาวๆเลยนะครับ มีด้านข้างพอรุ่นใหม่ๆก็มีเป็นไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกนะครับ คิ้วกันสาดติดตั้งให้เลยเรียบร้อยอ่าวันนี้ก็ เหงื่อไหลใครย้อย <laughs> อยู่กลางแดดเลย นี่ครับมาดูโครงสร้างกันอ่าเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ ขอบ ประตูแคปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นมาดูข้างบนนี้นะครับ
ไปครับ
นี่ เม็ดอาร์คคมๆกลมทุกเม็ด นะครับ
มันมัน
นี่ครับเก็บง่ายๆ
แล้วก็ปะแคปเบิกบอกมาแล้ว
อ่าอะไรลูกกระบะแคปอะไร <laughs> เบาะเบาะแคป
บอกแคปบอกแคป เออ
นั่งด้านในนะครับผมเบิกชิ้นใหม่มาให้เรียบร้อยนะครับแหม ครับ
ลูกกระบะแคป
ลูกกระบะแคป <laughs> นี่ครับลูกกระบะด้านหลังมาดูกันต่อครับ
อ๋อ
แหมเจอทับใหม่ ลูกค้างงเลยอ่ะนี่ครับผมลูกกระบะแม็กไลเนอร์นะเบิกอันใหม่ให้เลย เป็นไงครับคุ้มไหมครับ ราคานี้ คุ้มอยู่แล้วนะครับผมสีโดยรอบนี่คือดูให้แล้วนะได้เดิมนะครับได้เดิมจริงๆอ่ะเดี๋ยวมาดูท่อรถกัน นู่นท่อหน้าเพลา นะครับท่อหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวสอดให้ดูข้างๆเพราะมันจะจะมีแบบพัก แคปซูลมาด้วย
อ๋อ
นะครับมันก็ซับเสียงท่อก็ไม่ดังมากล้อยางอะไหล่มีให้นะครับช่วงล่างเดิมๆเลย ไม่มีกล่องโหลดไม่มีดัดแนบนะครับเดิมสนิท อ่ะมาตอนที่ด้านข้างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องอมเนี่ยให้ดูให้ดูผ่านช่องนี้นี่ครับชั้นตรงชั้นซีอะไรสวยหมดเลยนะอ่าเลขตัวทงตัวถังอยู่ครบนะครับ ช่วงล่างก็มีรับประกันนะครับ
ก็อยู่ข้างหน้านะครับ
อ่าใช่ครับผมจะมีเป็นเหมือนเป็นท่อพักแคปซูลอยู่ ใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวตามรถให้ฟังเดี๋ยวตามรถให้ฟังกันจะดูโครงสร้างด้านนี้ก่อน นี่ครับ นี่เม็ดอาร์คทุกเม็ดอยู่ครบนะครับผมด้านซ้ายด้านขวาก็คือจะเหมือนกันทั้งหมดเลย
โอ้
แล้วก็ที่สำคัญเราดูให้แล้วด้วยแล้วก็มี การตรวจสภาพให้ด้วยนะรถทุกคันนะครับเดี๋ยวจัดการให้หมดเลย โอเคครับคันนี้ก็จะเป็นชุดกระจกไฟฟ้านะครับกุญแจรีโมทได้มาหนึ่งดอกอ่า นี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายท่อนุ่มๆนะปกติแล้วถ้าถ้าเป็นรีโวอ่ะท่อหน้าเพลามันจะ แบบแพดแพดแพดเลยอ่าแต่ว่าเนี่ยก็คือมันจะนุ่มๆ เนี่ยเสียงเสียงนุ่มนะอ่าเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนกิโลครับ นี่ จอเครื่องเล่นแบบทัชสกรีนมี Android Auto Apple CarPlay นะครับระบบแอร์ปรับ manual เกียร์ธรรมดาหก speed เบาะผ้านั่งนุ่มสบายนะครับคอนโซลด้านหน้าร่องรอยนี่คือแทบไม่มีเลย นะครับผม ดูแลให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับอ่า นี่ครับ
ฟ้าเพดานเป็นไงครับ
สะอาดสะอ้านเอี่ยมอ่องนะครับผมรอยจงรอยเจิมอะไรไม่มีมาเลยนะ โอเคผ่านสภาพนี้ โดยรวมแล้วถือว่าได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน นะครับผมเป็นรุ่นที่คุ้มทุนสุดๆไปเลยนะครับ
อยากไม่รีบไปที่ปะ
มาเดี๋ยว วนรอบรถอีกสักรอบหนึ่งให้ดูแบบ รอบๆเลยครับผมว่ามันสวยโดนใจขนาดไหนนะครับ รับประกันก็มีให้นะครับผมหรือว่าจะนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมอะไรก็แจ้งเข้ามานะครับก็คือรถกำลังรอโอนย้ายอยู่นะครับผมภาษีต่อให้แล้วนะครับรอเปลี่ยนป้ายแล้วก็ส่วนเอกสารเนี่ยชุดใหม่ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ สนใจครับผมสามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงครับได้ที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่ครับผมอยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมนะครับอยู่เส้นถนนมาลัยแมนช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบสี่ครับอยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับผมก็เดินทางมาง่ายๆอยู่ติดกรุงเทพสุพรรณเมืองกาญราชบุรีอะไรพวกนี้นะครับผมก็ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าก็มาถึงที่ เค อาร์ นะครับ อ่ะก็ฝากคันนี้กันไว้ด้วยนะครับผมกับ Revo Cab ตัวเตี้ย สองจุดสี่ N ที่นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาในราคาสุดพิเศษ สี่แสนกับอีกเก้าพัน บาท และพิเศษสำหรับในคลิปนี้นะครับ สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้รับไปคือได้แม็กใหม่ยางใหม่ ได้เบาะที่นั่งเบิกใหม่ได้ แม็กไลเนอร์ใหม่นะครับ แล้วก็ เช็คล้างทำความสะอาดถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับผม ก็คลิปนี้นะ ให้ส่วนลดเลยทันทีครับ สองหมื่น บาทเหลือเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมสนใจครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ทุกๆช่องทางเลยนะครับผม แล้วก็ชื่นชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับ และเดี๋ยวคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ